ณจูนใจดีของเราท่านผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนการเงินส่วนบุคคลสายงานธุรกิจลูกค้าบุคคลและเครือข่ายบริการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณอุมาพันธ์เจริญยิ่งณจูนใจดีของเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับณจูนครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนาค่ะ
ครับคำถามไหนที่มักจะถูกไถ่ถามมากที่สุดครับณจูนครับ
โอ้ถ้าถามว่าช่วงนี้ฮอตมากๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านค่ะคุณยุทธนาค่ะ
อืม อืม
นะคะเพราะว่าต้องบอกค่ะหลายๆคนมีความฝันค่ะว่าเอ๊ะอยากจะมีบ้านหลังแรกนะคะหรือว่าอยากจะซื้อเพื่อลงทุนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเตรียมยังไงบ้างนะคะแล้วก็ควรจะกู้ดีไหมหรือควรจะยังไงดีบ้างนะคะ
บ้าน ครับ ครับอ๋อมีความฝันเกี่ยวกับเรื่องบ้านมาคุยกับ K-WePlan ว่าทำยังไงถึงจะได้บ้านตามที่ฝันไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับณจูนครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็จะมีคำถามนะคะทั้งเขียนอีเมลเข้ามาก็เยอะค่ะที่
อ่า
k-weplan@kasikornbank.com นะคะก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านนี่แหละค่ะ
ครับแล้วณจูนแนะนำยังไงบ้างนอกหลังจากที่เขาไปเลือกบ้านไปเล็งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยการเตรียมตัวต่างๆเพื่อขอสินเชื่อบ้านเนี่ยนี่น่าจะเป็นคำแนะนำแรกๆที่ต้องบอกต้องกล่าวกันด้วยใช่ไหมครับณจูน
จริงๆก็ต้องบอกว่าบ้านนี่คือความฝันนะคะของทุกๆคนนะคะแต่คุณยุทธนาอาจจะไม่ใช่หลังแรกนะคะแต่มีหลายหลังก็ไม่ค่อยดีนะคะก็ต้องบอกว่า
อ่า
จริงๆพื้นฐานเลยจะอยากจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งจริงๆดิฉันชอบนะคะที่เขาบอกว่าใช้หลักของ SMART นะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงบ้านตัวแรกเลยตัว S นะคะ specific เลยว่าเราอยากจะได้บ้านแบบไหนเพราะบ้านมันกว้างมากนะคะเดี๋ยวนี้มีทางเลือกหลากหลายค่ะทั้งบ้านเดี่ยวนะคะทาวน์โฮมนะคะจะเป็นคอนโดก็ได้นะคะก็คือบ้านนั้นเราจะซื้อเนี่ยเราต้องการลักษณะบ้านแบบไหนนะคะซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองหรือซื้อไว้ปล่อยเช่านะคะก็จะแตกต่างกันเพราะว่าซื้อไว้อยู่อาศัยเองแน่นอนก็จะเป็นสิ่งที่มาเป็นทรัพย์สินนะคะซึ่งอาจจะไม่ได้ออกดอกออกผลแต่ถ้าเกิดซื้อไว้ปล่อยเช่าค่ะอันนี้จะเป็นตัวการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนกลับมาคือรายได้ค่าเช่านะคะก็คือให้เงินทำงานแทนเรานะคะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งถ้าสมมติบอกว่าจะคิดปล่อยเช่าเนี่ย
อืม
ก็คงจะต้องไม่ใช่ว่าเอาอารมณ์เราเป็นที่ตั้งนะคะคงต้องดูทั้งความสะดวกสบายดูในเรื่องของคู่แข่งเพราะว่าซื้อคอนโดปรากฏไปซื้อเป็นพันยูนิตนี่คู่แข่งเราคงเยอะแน่ๆนะคะ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวแรกค่ะว่า specific ค่ะชัดเจนนะคะ
อืม
ตัวที่2ค่ะคุณยุทธนาคงจะเป็นตัว
M
M นะคะตัว M นะคะอันนี้ไม่ได้เป็น M and M นะคะแต่ว่า M นั่นมาจากว่า measurable ก็คือว่าวัดมูลค่าได้
อ่า
บ้านสักเท่าไหร่ดี
ครับ
นะคะมูลค่าสักเท่าไหร่ที่เราไปดูเล็งๆไว้นะคะคงจะฝันด้วยดูด้วยเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่นะคะเพื่อที่จะได้กำหนดค่ะบอกว่าเอ๊ะถ้าขนาดนี้เนี่ยเราสามารถนะคะที่จะ
อืม ครับ
ไหวไหมมูลค่าเท่าไหร่ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของเงินทองเท่าไหร่นะคะ
ครับ อ่า
ตัวที่3ค่ะคือตัว A
ครับ
นะคะตัว A นี่คือ accountable มันจะสอดรับกันเลยค่ะว่ามูลค่าบ้านที่ได้มาเงินเดือนของเรานี่จะกู้ไหวไหม
อ่า
นะคะ ยอดผ่อนนี้มันสักเท่าไหร่ดีนะคะจริงๆก็ต้องบอกค่ะบอกว่าถ้าเราจะก่อหนี้สักอันนึงนะคะก็อย่าก่อเยอะจนเกินตัวนะคะก็ถ้าเรามีมูลค่าทรัพย์สินของเราหมดทั้งหมดในชีวิตเนี่ยมีอยู่100
ครับ อืม
บาทหนี้อย่าเกิน50
ครับ
บาท
อย่าเกินครึ่งหนึ่ง
นะคะ อย่าเกินครึ่งหนึ่งค่ะถ้าเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยจะไม่ไหวนะคะแล้วก็ถ้าในส่วนที่บอกว่าความสามารถในการผ่อนเนี่ยจริงๆก็ถ้ารายได้100
ครับ
บาทเนี่ยนะคะอย่าผ่อนเกินสัก40 บาทนะคะถ้ามันเกินกว่านั้นนี่จะหนี้ลดพ้นตัวนะคะ
ครับ อืม
ทีนี้พอตามมาค่ะด้วยตัวที่4ก็คือตัว R ก็คือ realistic คือเอ้ยมันเป็นไปได้จริงถึงเวลาตอนนี้เราคิดว่าเรายังสามารถที่จะผ่อนดาวไหวใช่ไหมคะ
ครับ อืม
พอถึงเวลาที่ครบเวลาผ่อนดาวจะ2 ปีเนี่ยเวลาที่จะมาปิดโอนนะคะว่าโอนบ้านมาถึงตอนนั้นเราหาเงินก้อนที่เหลือได้หรือเปล่า
ครับ
นะคะอาจจะสามารถผ่อนดาวได้แต่ว่าก้อนใหญ่ๆนั่นล่ะเราเตรียมพร้อมในเรื่องของกำลังหรือยังนะคะบางท่านบอกโอ้โหอยากจะกู้ตอนนี้มีโปรโมชั่นหลากหลายแต่ปรากฏบ้านยังไม่เสร็จก็ยังกู้ในช่วงนี้ไม่ได้นะคะ
อืม ครับ ครับ
บางท่านก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเคยมีคำถามของคุณยุทธนามาบอกว่าเอ๊ะเคยมีปัญหาในเรื่องของเครดิตนะคะ
อืม
เนื่องจากเคยเป็นหนี้เสียยอดเงินไม่เท่าไหร่เลยทำไมกู้ไม่ผ่าน
เอ๊ะคนที่เป็นหนี้เสียก็มักจะคิดว่าเอ๊ะพอเป็นหนี้เสียแต่ไปโปะไปเคลียร์เรียบร้อยแล้วเราก็น่าจะโล่งเราก็น่าจะโปร่งแล้วจะไปขอกู้ซื้อบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะสิ
นะคะ ใช่ค่ะทุกคนคิดอย่างนั้นนะคะแต่ในข้อเท็จจริงค่ะก็ต้องบอกว่าถึงแม้ที่จะไปชำระหนี้เสียเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ อืม
ธนาคารพาณิชย์ต่างๆค่ะเขาก็คือยังไม่ได้ว่าจะดูในเรื่องว่าเอ๊ะมันหมดไปทันทีคือเขาจะดูว่าเรามีวินัยทางการเงินหรือยังนะคะ
ขอดูขอดูขอดูความประพฤติไม่ใช่ใช้ไม่อยากใช้คำนี้เลยคือขอดูว่าจะ
หลังจาก ต้องเรียก ดิฉันเรียกว่าวินัยทางการเงิน นะคะคุณยุทธนาเรียกอย่างนี้เพราะกว่านะคะก็บอกว่าเอ๊ะมาดูวินัยทางการเงินว่าหลังจากที่ปลดหนี้เสียไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยวินัยทางการเงินเราเป็นไงบ้างนะคะกลับมาเป็นหนี้เสียอีกไหมนะคะก็เรียกว่าอยู่เป็นจริงๆเนี่ยคือเขาดูกันเป็นปีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านนะคะต้องบอกว่าถ้าคิดจะต้องกู้ด้วยนะคะไม่ได้มีแบบว่าเจ้าคุณยายกมาให้นะคะต้องกู้ด้วยเนี่ยก็ต้องดูในเรื่องการเตรียมพร้อมในเรื่องของ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
statement ดูในเรื่องของเครดิตของเราค่ะนะคะและถ้าใครที่เคยมี
ครับ อ่า
ปัญหาหนี้เสียอยู่เนี่ยพอเคลียร์แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าเราต้องมีระยะที่สร้างวินัยนะคะธนาคารเขาดูตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ อืม
ส่วนตัวสุดท้ายค่ะตัว T ก็คงจะเป็นเรื่องกรอบระยะเวลาค่ะ
ครับ
ว่าท้ายที่สุดแล้วบ้านในฝันเนี่ยเราจะซื้ออยู่ใน เก็บเงินนะคะภายในกี่ปีนะคะตัวนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันจะมาพร้อมกับบอกว่าแล้วเราจะต้องเตรียมพร้อมทางด้านการเก็บดาวนะคะมีเวลานานแค่ไหนนะคะถึงเวลาแล้วถ้าจะต้องปิดในการโอนมาเนี่ยนะคะสามารถหาแหล่งเงินกู้ได้ทันท่วงทีค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
คิดว่าอันนี้คงเป็นเคล็ดลับหลักๆนะคะที่บอกว่าก่อนคิดจะมีบ้านนะคะให้คิดในเรื่องของตัวสมาร์ทนี่ไว้ก่อนค่ะนะคะแล้วค่อยไปศึกษาต่อว่าในรายละเอียดในแต่ละอย่างที่เราต้องเตรียมพร้อมมีอะไรบ้างค่ะ
อืม ครับ นะฮะเพื่อจะได้ปลูกบ้านสบายผู้อยู่ผ่อนกู้สบายกระเป๋าตามคอนเซ็ปต์ของน้าจูนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะนะคะไม่ใช่บอกว่าปลูกบ้านแล้วไม่สบายนะคะ
ครับ
แล้วผ่อนกู้แล้วลำบากเราต้องบอกปลูกบ้านต้องสบายผู้อยู่ผ่อนกู้สบายกระเป๋าค่ะ
แล้วสินเชื่อบ้านของทาง K-Bank นึกถึงหน้าพี่บูเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยสู้กับเขาได้บ้างไหมครับน้าจูนครับ
ค่ะ โอ้โหนะคะอันนี้ไม่รู้จะ สุดๆแค่ไหนเพราะว่าสินเชื่อบ้านของทางพี่บูคุณชาติชายนะคะ ท่านบอกเลยค่ะว่าของกสิกรไทยนี่เรียกว่ามหัศจรรย์สถานโลกค่ะคุณยุทธนา
อืม
นะคะเกิดมาดิฉันเองก็ไม่เคยพบเคยเห็นนะคะเพราะว่าบอกว่านะคะอันนี้ลุ้นค่ะกู้บ้าน 0% 30 ปีนะคะเขาบอกว่า
ครับ
0% เนี่ยเห็นมาบางทีบอกเป็นปีมั่งเป็นอะไรบ้างแต่อันนี้30 ปีทีเดียวก็ต้องลุ้นเป็นผู้โชคดีนะคะ
ครับ
แต่ที่ไม่ต้องลุ้นนะคะนี่นาต้องบอกว่าตอนนี้จริงๆนี่ต้องบอกว่าดิฉันยังอยู่ที่ Impact อยู่เลยนะคะเรามีงาน
อืม
Money Expo นะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่3ค่ะนะคะแล้วก็เรามีโปรโมชั่นในส่วนของสินเชื่อบ้านด้วยนะคะนั่นก็คือว่ามีโอกาสลุ้นค่ะ
ครับ อ่า ครับ
0% 30 ปีนั้นมีอยู่แล้วแต่ว่าในงานนี้นะคะต้องบอกว่าทุกหลังเนี่ยรับทันทีเลย 0% 9 เดือน
ครับ
อันนี้ได้แน่ๆนะคะได้แน่ๆนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็เดือนที่10ถึง12ค่ะนะคะลดเพิ่มให้อีกนะคะลดดอกเบี้ยให้อีก
อืม
0.5%
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นที่ใครที่บอกว่าโหมีในใจเตรียมเงินดาวเตรียมพร้อมแล้วอยากจะกู้แล้วนะคะก็อยากเชิญชวนค่ะว่าแวะมาในงาน
ครับ
Money Expo นะคะได้แน่ๆสินเชื่อบ้าน
อ่า
0% 9 เดือนและเดือนที่10ถึง12ลดเพิ่มค่ะ
ครับ อ๋อได้ลดเพิ่มด้วยนะฮะแหมต้องบอกว่าโดนใจจริงๆนะครับทีนี้ครับน้าจูนครับในงาน
ค่ะ ค่ะ
Money Expo เนี่ยในส่วนของบูธ K-WePlan การปรึกษาการวางแผนทางการเงินกับทาง K-Bank เนี่ยนะฮะบูธตั้งอยู่ตรงไหนยังไงแล้วปรึกษาหารืออะไรในงานได้บ้างครับน้าจูนครับ
เหมือนเดิมนะคะปรึกษาหารือไม่เสียสตางค์นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าบูธของเครือธนาคารกสิกรไทยนะคะต้องบอกว่าเรามาเป็นอาณาจักรเลยค่ะคุณธนางานนี้นะคะเป็นอาณาจักรเครือธนาคารกสิกรไทยแล้วก็อยู่ด้านหน้านะคะเข้าจากประตูนี่คืออยู่ด้านหน้าเลยเราแบ่งเป็น4โซนนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มีโซนที่บอกว่าเป็นโซนของเวทีกิจกรรมอันนี้เป็น K Group Zone นะคะแล้วก็จะบอกว่าในงานนี้นะคะเปิดตัวนะคะ
อืม
K Group e-Girl รุ่นใหม่ด้วยนะคะ
อืม
ถ้าใครที่แบบสนใจมาแวะนะคะเยี่ยมชมกันได้แล้วก็ในส่วนของอีกส่วนที่2ค่ะเรียกว่า Better Life Zone อันนี้จะมีพวกสินเชื่อทั้งหลายเลยไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อบุคคล
อืม
บัตรเครดิตเงินฝากประกันการลงทุนสินเชื่อบุคคลนะคะที่เป็นตัว K Express Cash นะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าพิเศษมากเลยค่ะคุณยุทธนา มางานนี้นะคะอนุมัติปั๊บรับเงินทันที สมัครในงานนี้จะให้รู้ผลอนุมัติและรับเงินทันทีภายใน1ชั่วโมงค่ะ
นี่ตัว K Express Cash ใช่ไหมครับนะจูนครับ
ใช่ค่ะนะคะสินเชื่อเงินสดนะคะ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าทันใจจริงๆในงานนี้นะคะ
อืม
ทีนี้มาโซนนะคะ บอกว่าไปดูเรื่องสินเชื่อแล้วก็มีโซน Innovation Zone นะคะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของพวก
ครับ
K Home Smile Club ที่เขายกมาเลยค่ะว่าเป็นออนไลน์นะคะ
อืม
สมมุติบอกว่าเอ๊ะฟังดูแล้วอยากจะไปดูว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้นะมีคอนโดอะไรขึ้นอยู่น่าสนใจนะคะเพียงจิ้มเลือกไปค่ะว่าบ้านนี่อยู่แถวนะคะ
อ่า
เกษตรอยู่แถวบางบัวทองแถวนั้นนะคะ
ครับ
มีในเรื่องหมู่บ้านจัดสรรมีอะไรบ้างนะคะ
อ่า
มีคอนโดไหนน่าสนใจนะคะ
ครับ
ส่วนที่ 4 ก็คงจะเป็น SME Zone ค่ะ
อืม
KSME Zone นะคะ ใครที่เห็นรูปขนมผิงขนมปังนะคะ มาเจอกันได้นะคะ
ครับ
ส่วน K-WePlan นะคะอยู่ตรงกลางเลยค่ะนะคะก็ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่นะคะ
อ่า โอ้โห
อยากจะปรึกษาทางด้านการเงินนะคะ อยากจะมาคุยว่าเอ๊ะลงทุนยังไงดีนะคะ
ครับ
กู้บ้านต้องมีการเตรียมพร้อมยังไงเนี่ยเข้ามาเดินเข้ามาตรงกลางนะคะ ในโซนตรงกลางเนี่ย
อืม
K-WePlan ยังอยู่ค่ะ ที่จะพร้อมที่จะให้บริการคำปรึกษาทางด้านการเงินให้กับทุกท่านค่ะ
ครับณจูนครับวิธีที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับณจูนได้เนี่ยนะครับนอกจากวิธีแรกก็คือหนึ่งฟังณจูนคุยในรายการของเราสองก็คือว่าอาจจะมีโอกาสที่จะไปเจอณจูนตามงานต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งณจูนก็ต้องบอกว่าคิวเนี่ยไม่แพ้เกอร์ลี่เบอร์รี่สมัยรุ่งๆเลยนะฮะโอ้โหคิวขึ้นเวทีนี่เยอะมากเลยนะครับมีวิธีทางออนไลน์ที่จะติดต่อณจูนประเภทฝากคำถามจะแชทสดๆกันเนี่ยมีโอกาสด้วยช่องทางนั้นได้บ้างไหมครับณจูนครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่า K-WePlan ของเรานะคะ มีบริการออนไลน์อยู่แล้วเลยค่ะคุณยุทธนาสำหรับพวกชอบเขียนเมลนะคะ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าเขียนทุกคำถามของท่านทางด้านการเงินค่ะนะคะ
ครับ อืม
ทั้งเรื่องออมเรื่องลงทุนขอสินเชื่อนะคะ มาได้ที่นะคะอีเมลนะคะ k-weplan@kasikornbank.com ค่ะ เราจะมีทีมที่จะช่วยตอบให้นะคะ
ครับ อืม
นอกจากนั้นถ้าสมมุติบอกว่าสนใจในเรื่องของจะถามปัญหานะคะ จริงๆก็เชิญชวนนะคะ ว่าสามารถเข้าไปนัดหมายนะคะ ที่สาขาที่สาทรสยามสแควร์แล้วก็พารากอนนะคะ
อืม ครับ
เรา ต้องบอกว่า innovative มากก็คือมี iPad 2 นะคะแล้วเราก็จะใช้โปรแกรม
อืม
FaceTime ค่ะ ที่จะสามารถคุยกันได้ค่ะ
ครับ
นัดหมายเวลาล่วงหน้านะคะ คุยกันได้ค่ะจาก3สาขานั้นค่ะ
ครับ อ๋อผมเห็นรู้สึกว่า นวัตกรรมล่าสุดเนี่ยที่สามารถคุยกับมืออาชีพด้านการลงทุนกับทาง K-Bank ได้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินทั่วไปก็ณจูนใจดีของเราถ้าเป็นเรื่องหุ้นก็ต้องเป็นพี่ต้นพเดิมภพใช่ไหมฮะอาจารย์ต้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะพร้อมค่ะทางเรียกว่าทั้งเครือกสิกรนี้พร้อมที่จะให้บริการให้คำปรึกษานะคะกับทุกท่านค่ะ
โอ้ ครับณจูนทิ้งท้ายหน่อยครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเปิดเทอมซะด้วยนะฮะ คุณพ่อคุณแม่หลายคนก็หน้ามืดอยู่เลยนะครับทีนี้เนี่ยสำหรับบางคนที่มีการวางแผนไว้ตั้งแต่ลูกออกมาอยู่อนุบาลแต่ว่าวางแผนไปถึงนู่นเลยให้ลูกเรียนต่อโทเมืองนอกหรือต่อโทเมืองไทยแล้วเนี่ยอันนี้เป็นการวางแผนที่หลายคนบอกว่าวางแผนและสบายใจวางแผนและเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในขณะที่มีอีกหลายท่านก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเร็วไปหรือเปล่าลูกเพิ่งไม่กี่ขวบเองจะมาวางแผน ถึงลูกส่งลูกเรียนต่อโทเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยณจูนมองยังไงครับมันเร็วไปไหมลูกยังอยู่อนุบาลเลยวางแผนส่งถึงต่อโทไปแล้วเนี่ยครับณจูนครับ
ต้องบอกว่าไม่เร็วไปหรอกค่ะนะคะเพราะว่าเรื่องเงินทองเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนนะคะ
อ่า อืม
ยิ่งเริ่มเร็วกับยิ่งดีนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งเริ่มเร็วแสดงว่าเรามีระยะเวลาในการเก็บออมนานนะคะเก็บออมนานก็มีเก็บยังไม่ต้องเยอะมากนะคะค่อยๆสะสมได้นะคะมีช่องทางในการลงทุนที่หลากหลายแต่สมมติเริ่มช้าค่ะก้อนเงินที่ต้องเก็บอันนี้ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
นอกจากนี้นะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนมีลูกนะคะถึงดิฉันมีแต่หลานเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเขาดูตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะว่าอยากให้ลูกเรียนแบบไหนเพราะคุณยุทธนาทราบไหมคะ
ครับ อืม อืม
ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนที่ต้องเลือกให้ลูกเรียนต่อนะคะแต่เขาเลือกกันตั้งแต่ระดับอนุบาลค่ะนะคะ
ครับ อืม
ถ้าสมมุติบอกว่าอยากให้ลูกนะคะไปเรียนโรงเรียนที่นะคะเป็นพวกของภาษาเป็นโรงเรียนอินเตอร์นะคะอนุบาลก็ต้อง
อินเตอร์
groom ขึ้นมาแล้วให้เป็นอินเตอร์นะคะ
ครับ
ถ้าบอกไม่อินเตอร์เอา bilingual นะคะ
สองภาษา
ก็ภาษานะคะก็ต้องนะคะเข้าอนุบาลที่เป็นลักษณะนั้นนะคะ
อืม
อยากให้ลูกเข้าโรงเรียนสาธิตก็ต้องเข้าอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น
ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็ต่างกันคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับณจูน
ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถามบอกว่านะคะการวางแผนนะคะเตรียมเนี่ยยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆเรื่องของเงินทองนะคะเรื่องของเศรษฐกิจต่างมันมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะค่ะ
อืม ครับ
ยิ่งถ้าเราวางแผนนะคะยิ่งเร็วนะคะลงหลักปักฐานนะคะสร้างความคุ้มครองนะคะไว้ให้เนี่ยโอกาสในการบรรลุผลสำเร็จนี้ดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่า
อืม ครับ อืม อ่า
มีได้แน่นอนนะคะแต่เริ่ม
ให้ลูกเรียน ครับให้ลูกเรียนภาษาไทยให้ลูกเรียนสองภาษาให้ลูกเรียนอินเตอร์หรือจะให้ลูกเรียนต่อโทเมืองนอกหรือต่อโทเมืองไทยเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันก็ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับน้าชุนครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่าใช้จ่ายต่างกันค่ะแล้ว
อืม อ่า
ยังไม่ได้รวมถึงที่จะต้องไปเรียนติวเรียนสอบเรียนอะไรพวกนี้อีกนะคะเพราะฉะนั้นเก็บแต่เนิ่นนะคะก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ
โอ้ใช่ ต้องวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับหรืออย่างการวางแผนเกี่ยวกับการอยากจะมีเงินใช้ยามเกษียณอายุเนี่ยถ้าลืมบวกเงินเฟ้อแต่ละปีไว้ด้วยเนี่ยตัวเลขมันก็ต่างกันเหมือนฟ้ากับเหวได้ด้วยใช่ไหมครับน้าจูนครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะอย่างก็ต่างกันพอสมควรทีเดียวค่ะนะคะเพราะยกตัวอย่างง่ายๆก็เพิ่งไปนะคะบรรยายมานะคะมีพี่ท่านหนึ่งก็บอกว่าอยากใช้สักเดือนละพี่เขาอายุประมาณสัก56นะคะก็อีก 4 ปีนะคะบอกว่าอยากจะใช้หลังเกษียณเนี่ยนะคะเดือนละ
เออ อืมอืม ครับ
30,000 นะคะ
เดือนละ 30,000
อยู่จนถึง70ละกันนะคะ
ครับ
เราตีค่ามา 30,000 เนี่ยก็ปีละ 360,000 นะคะคูณ12นะคะ
ครับ
10 ปี ก็น่าจะ3.6 ล้านน่าจะพอนะคะ
ไม่เยอะเกิน
แต่ไม่น่าเชื่อว่าด้วยเงินเฟ้อ 3%ค่ะใน 4 ปีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ย30,000มันก็ขึ้นเป็น30,000กว่านะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เงินที่ต้องเตรียมเนี่ยจากสักประมาณ3.6 ล้านนี่ประมาณ4 ล้านทีเดียวค่ะ
อันนี้แค่ระยะสั้นๆใช่ไหมฮะ
นะคะเพราะฉะนั้น แค่ระยะสั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยากให้ชีวิตของเรานะคะเป็นไปได้ตามฝันนะคะยิ่งเริ่มเร็วค่ะแนะนำยิ่งดีค่ะ
ครับ ครับ รู้ก่อนรวยกว่าหรือว่าออมก่อนก็สามารถรวยกว่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับน้าจูนครับ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าจูน